โอเคครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ อ่าเปิดปีใหม่ให้แบบอบอุ่นมากๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับที่มาหากันนะครับ
ครับขอบคุณทุกคนมากนะฮะเปิดต้นปีมาก็ใจฟูเลยนะฮะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่มาวันนี้ก็ ดีใจมากๆนะครับขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆอยู่ด้วยกันไป ตลอดเลยนะครับ
ครับผม
อยู่ด้วยกันนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
รักนะครับ สวัสดีของฉัน
ครับ ครับ
อะไรล่ะฮะ
กลับบ้านดีๆนะขับรถดีๆด้วยรู้เปล่า รู้เปล่า น่ารักมาก ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายนะ